ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเมื่อวานนี้รับยื่นหนังสือจากรองนายกสมาคมประมงแห่งประเทศไทยที่ขอให้มีการพิจารณาแก้ไขปรับปรุงพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 ครับ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรรับยื่นหนังสือจากนายบุญชูแพรใหญ่รองนายกสมาคมประมงแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้พิจารณาแก้ไขปรับปรุงพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 และที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมตามขั้นตอนเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็วและขอให้มีตัวแทนชาวประมงทุกภาคส่วนในการร่วมกันนำเสนอแก้ไขกฎหมายขอให้มีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขประมงระดับชาติโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานไม่ใช่คณะทำงานชุดปัจจุบันภายใต้คณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติเนื่องจากที่ผ่านมาครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจำนวนมากในการรับฟังปัญหาแต่ก็ไม่มีคณะกรรมการชุดไหนมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชาวประมงได้เลยทำให้ปัญหาของพี่น้องชาวประมงสะสมมานานจนทำให้ไม่สามารถจะประกอบอาชีพต่อไปได้รวมถึงขอให้มีการผลักดันให้มีการยกเลิกคณะกรรมการเฉพาะกิจขายเรื่องของปัญหาประมงผิดกฎหมายขณะที่คณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อการตรวจสอบและการติดตามการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาการทำประมงและแรงงานภาคประมงซึ่งแต่งตั้งโดยประธานคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติและขอให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการการแก้ไขปัญหาประมงแห่งชาติต่อไปแทนด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่คณะกรรมาธิการให้พิจารณาและจะส่งต่อให้ทางรัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ